บทอาขยานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2 กาดำ ผู้แต่ง นายแก้ว กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่า รักน้ำใจ กระไรนั้น การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรักดีนัก เอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Grace Nathamon Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ